สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับ และแน่นอนครับ ผู้ร่วมเล่นกับผมในตอนนี้ก็คือน้องกรณ์ลูกชายของผมเอง น้องกรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันอีกสองคนนะ โอ้ อยู่กันครบเลย กดเลยจ้า โอ้ พร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย โอเค เริ่มแล้ว โอ้โห มาโผล่ตรงขอบกำแพง แต่ก็ยังอยู่บริเวณที่แขวนอยู่ดี ไม่เป็นมงคลเอาซะเลย เดี๋ยวนะ มองหาเครื่องใกล้ๆก่อน โอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้มันซ่อนตัวได้เป็นอย่างดี นู่นไง เห็นเครื่องแล้ว อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เสียงอะไร ตกใจ เสียงกบ เสียงอึ่งอ่างร้อง ชึบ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  ซ่อมเลยจ้า ว่าแต่ฆาตกรเป็นตัวอะไรนะ ยังไม่พบการเคลื่อนไหวใดๆ มีสมาธิกับเครื่องนี้ไปก่อนแล้วกัน อุ้ย อะไรฝูงอีกาอยู่บนเรือเยอะแยะเลย อุ้ย นกไข่ย่องย่องอยู่ไกลๆ โอเค น้องกรณ์ชำระโทเทมให้หมดเลยนะครับ เจอโทเทมแล้วก็จัดการเลื้อยหมดเลย
ครับ ครับ
ระวังมากๆหน่อย ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่ ยังไม่ เอ้ย ตกใจอยู่ๆเพื่อนก็มา โอ้ย ตกใจหมด
ฆาตกรตีกรแล้วครับ
เอ้า ฆาตกรตีกรแล้วเหรอ
ครับ
เอาแล้วงามไส้แล้วไง เอาล้มแล้วด้วย
เป็นฆาตกรหมาป่าครับ
อุ้ย ตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียสมาธิ ไม่ใช่หมาป่า เป็นหมูหรือเปล่า หมู หมู
หมูครับ
เออ หมูไม่ใช่หมาป่า หมูกับหมาป่ามันคนละสายพันธุ์กันเลยนะ <laughs> โอเค let's go
แขวนแล้วครับ
แขวนแล้วใช่ไหม หมูเนี่ยมันย่องมาได้ ทำให้ไม่ได้ยินเสียงหัวใจไง เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงใช้ได้เหมือนกันแล้วหนียากอยู่ เฝ้าเปล่า
ไม่เฝ้าครับ มีเพื่อนกำลังมาครับ
ไม่เฝ้า มีเพื่อนกำลังมาเหรอ เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่าเพื่อนคนนั้นเข้ามาช่วยไหม เดี๋ยวพ่อจะอ้อมอ้อมมาด้านนี้ก่อน เขามีท่าทีเข้ามาช่วยหรือเปล่าครับ
เขาแอบอยู่ครับ
แอบอยู่ใช่ไหม แสดงว่าเขาเห็นฆาตกรอยู่แถวนั้น น้องกรณ์ไม่เห็นฆาตกรอยู่บริเวณนั้นเลยเหรอครับ
ไม่นะครับเพื่อนเข้ามาแล้วครับ
อุ้มแล้วใช่ไหม
รอดแล้วครับ
อ่าน้องกรณ์วิ่งมาที่กำแพงเลยครับพ่อรออยู่เดี๋ยวได้รักษาให้
ครับ ฆาตกรไล่กรอีกแล้วครับ
อ้าวไล่อีกแล้วเหรอ
ครับ
โอเคพ่อมา นี่ไงพ่อเห็นกรแล้ว โอเคโอเคกรน่าจะปลอดภัยแล้วพ่อว่า อยู่บริเวณอ้าว ไปไปเอาหมวกออกก่อน พ่อพ่อเห็นกรแล้วพ่อเห็นกรแล้ว เออเออกด skill check ดีๆกด skill check ดีๆ เฮ้ยมันไปแล้วกรหนีเร็ว มันตามกรไปแล้ว ลำบากหน่อยเพราะว่าไอ้เครื่องปลดหมวกบนหัวเนี่ย มันไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกเครื่องจะปลดได้นะบางทีแบบโหลดเต็มแล้วมันก็ยังไม่หลุดอ่ะ ยากหน่อยด่านนี้ยากหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลาหมวกมันก็จะระเบิดหัวเราเลยนะ เครื่องนี้มีคนซ่อมแล้วนี่หว่า โอเค ยังไล่กรอยู่ใช่ไหม
ยังได้อยู่ครับ
เออหนีไปหนีไป หนีไปก่อน ความยากมันอยู่ที่ น้องกรเห็นเห็นเวลาไหมเห็นรูปนาฬิกาที่รูปสัญลักษณ์น้องกรไหม
เห็นครับ
นั่นคือเวลาที่หมวกมันจะระเบิดนะ เพราะว่าน่าจะใช่อ่ะ ถ้าเราไม่รีบปลดออกอ่ะ ถ้าเราไม่รีบปลดออกอ่ะเดี๋ยวจะระเบิดหัวเรา พ่อก็ยังไม่เคยเจอนะเหตุการณ์อย่างเงี้ย ใกล้แล้วล่ะเวลาใกล้แล้วน้องกรณ์ มันจะมีเสียงดังตีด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 ที่หมวกอ่ะ เร็วๆเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว โอเค ยังอันนั้นไงใช่ไหมมันดังติ๊ดติ๊ดที่หัวหรือเปล่า
ฆาตกรยังตามกรอยู่ครับ
<laughs> เออสงสัยน้องกรคงไม่รอดแล้วล่ะเพราะว่าไอเสียงหมวกติ๊ดติ๊ดเนี่ยพอเวลาหมดมันก็ระเบิดไง เวลาใกล้หมดแล้วกรเหลืออีกประมาณกี่นาทีเนี่ยไม่ได้ห้าวิแล้วมึง หนีไปก่อนหนีไปก่อนเอานี่เพื่อนก็ซ่อมเครื่องนี้อยู่นี่หว่างั้นเราไปเครื่องอื่น นู่นเลยไปไกลๆไม่ตีเขาจะร้อยระเบิดไงใกล้หมดเวลาแล้วเขาเห็น
ฆาตกรไม่ตีกรครับ
หมดเวลาแล้ว ตายแน่เลยอ่ะ ตายใช่ไหมหมวกระเบิดใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้น้องกรตายสยอง นี่แหละความโหดของฆาตกรตัวนี้แหละ คือย่องมาให้เราไม่ได้ยินแถมเอาหมวกที่ใส่แล้ว ปลดล็อกยากอีกต่างหาก โอ้ยตกใจเพื่อนคนนี้อีกแล้ว เหลือเครื่องเดียว เอ้าทำระเบิด งามไส้แล้ว แอบก่อนเดี๋ยวค่อยไปซ่อมใหม่แอบก่อน แม่เหมือนรู้เลยแฮะ มาเปล่า มาหรือไม่มา นี่ไงหัวใจเต้นมาแล้ว มาจริงด้วย เสียงเครื่องระเบิดเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่ากระดุกกระดิกนักดิ เอาขยับให้หน่อยอะ เงียบไปแล้ว ซ่อมต่อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังอยู่นี่หว่า นู่นไงนู่นไงวิ่งอยู่นู่น วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว ทางนี้ไม่ปลอดภัยแล้วแต่ไงก็ต้องซ่อมต่อ วิ่งไปนู่นแล้ว น้องกรณ์ดูสิครับฆาตกรไล่ใครอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดไล่ใครสักเฮ้ยมีมีมาทางนี้ว่ะ
ไม่ได้ใครครับ
อุ้ยมามา มามาพ่อเห็น เขาตีเพื่อนคนนู้น เอา เพื่อนวิ่งไปทางนู้นแล้วฆาตกรตามใครวะเนี่ย หนีออกมาได้แสดงว่าฆาตกรยังตามคนนู้นอยู่
ฆาตกรตามเพื่อนครับ
เออจริงด้วยจริงด้วย เมื่อกี้กระโดดลงมาพร้อมกัน แสดงว่าเราต้องย้ายโซนแล้ว น้องกรณ์ดูสิครับว่ามีเพื่อนคนไหนนั่งซ่อมอยู่บ้างอ๋อไม่ไม่สินะเพราะว่ามันต้องมีอีกหนึ่งคนนะ
ไม่มีครับ
อ้าวคนนี้ล้ม และโดนสวมหมวก แล้วอีกคนทำอะไรอยู่อะครับ
อีกคนนึงวิ่งอยู่ครับ
วิ่งอยู่เหรอ แสดงว่าเขาหาที่ปลอดภัยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวนะอ๋อไปแขวนตรงนู้นเหรอ เราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้างเนี่ย ฆาตกรนี้ไม่ใช่สไตล์เฝ้านะ น้องกรณ์ไปอยู่ในร่างของคนที่โดนแขวนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะดูว่าเขาดูให้พ่อหน่อยว่าเขาเฝ้าไหมถ้าช่วยได้พ่อก็จะช่วยคนนี้ดู พ่อจะต้องวิ่งอ้อมให้เยอะที่สุดก่อน
เขาเฝ้าครับ
เฝ้าใช่ไหม แล้วมันใส่หมวกด้วยสิปัญหาคือหมวกนี่แหละ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
ฆาตกรไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ลองไปช่วยดูดิ น่าจะไปทันนะ เอ้ามีคนโดนตีอีกคนนึงแสดงว่าเขาไปไล่คนนู้นคนนี้ก็มีสิทธิ์ช่วยทัน เฮ้ยเขากลับมาแล้วว่ะ วิ่ง เฮ้ยตามพ่อเหรอ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆเห็นแล้วอยู่ไกลๆสำคัญคือตอนนี้เรายังไม่มีจังหวะไปซ่อมอีกหนึ่งเครื่อง มันมีเครื่องอยู่ตรงไหนนะรู้สึกอยู่ตรงนี้นี่หว่า ค่อยๆย่องไปดีกว่า
ฆาตกรไล่เพื่อนอยู่ครับ
ไล่เพื่อนอยู่ใช่ไหมนั่นไงคนนั้นล้ม ให้ตายสิอีกเครื่องอยู่ไหนเนี่ย ต้องไปที่เดิมอีกแล้ว ต้องกลับไปที่เดิม เฮ้ยประตูเปิดนี่หว่า แสดงว่าคนนั้นก็ไปซ่อมต่อเมื่อกี้ โอเค โดนแขวน ไปที่ประตูก่อน ให้เซฟที่สุดคือวิ่งเรียบเรียบเอ้ยเขาแขวนอยู่ตรงนั้นน่ะแสดงฆาตกรก็อาจจะอยู่ที่โซนประตูนั้นด้วย
ฆาตกรเฝ้าครับ
เฝ้าใช่ไหม
เฝ้าครับ ตีด้วยครับ
อีกคนไปไหนนะ อีกคนอยู่ใกล้ๆนี่
มีคนเปิดสวิตช์ใกล้ๆที่เขาแขวนครับ
เปิดประตูเหรอ
ครับ
เปิดสองด้านเลยเหรอ
สองด้านครับ
อ๋อโอเค คนนั้นคงไม่รอดแล้วล่ะฆาตกรยืนเฝ้าอ่ะ โอเคงั้นพ่อไปก่อน let's go ว้า โอเคหนีออกมาได้ ค่อนข้างตึงหน่อยเพราะว่าฆาตกรตัวนี้ลำบากเลยเพราะว่าไหนจะลำพังหนีแล้วยังต้องมาจัดการเรื่องหมวกมันอีก อืมเดี๋ยวเราไปต่อในเกมนะครับน้องกรณ์
ครับ
ไปลุยกันเลย ครบแล้วกดเลยจ้า พร้อมแล้วเกมที่สองไปลุยกันเลย โอเคมาลุยกันต่อ อืม หาเครื่องก่อน เอากระเป๋ามาแล้ว ชึบชึบ เอ้ยตกใจเจอตาลุง แถวนี้น่าจะมีสักเครื่องนะอ้าวตาลุงยืนรออะไรอยู่ อ้าว โดนซะแล้วใครก็ไม่รู้ นี่ไงเครื่องทำเลสวยเลยตรงนี้
เป็นฆาตกรไฟฟ้าครับ
เออเออระวังระวังหน่อย อ้าวตาลุง ไงมาซ่อมเครื่องเดียวกันเนี่ย นู่นไงโดนไปแล้วหนึ่งคน นู่นอยู่ไกลๆนู่นเลย โอเค ใจเย็นๆน้องกรณ์ระวังตัวนะครับ
ฆาตกรเห็นพ่อแล้วครับ
เฮ้ย เพื่อนอย่าทำระเบิดดิ นู่นไงฆาตกรอยู่ตรงนู้น เอ้ย อุ้มแล้วอุ้มแล้วยังมีเวลาเครื่องนี้มีโอกาสเสร็จ เยี่ยม เราต้องฉีกไปด้านนู้นเพราะฆาตกรแขวนคนด้านนี้ นั่นไง อ๋อเครื่องตรงนี้แหละ ก็ไม่ค่อยดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งก่อนเหรอ
ก่อนจะเข้าไปตรงนี้แล้วครับ
เออเออเออโอเค นอกบ้านมีกล่องเนี่ย ตรงบริเวณที่พ่อซ่อมเนี่ยกล่อง โอ้ยนุตาลุง
เปิดแล้วครับ
เอาเปิดกล่องไปเลยเปิดกล่องไปเลย
ครับ
โอเค มามาก่อนมาแล้วมาแล้ว อุ้ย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  ไม่ดีละมั้งสงสัย มาแล้วเนี่ย วิ่งอะสี่คูณร้อยแล้วเนี่ย อือหือ หนีออกมาได้หนีออกมาได้ ใครว่าล่ะยังตามอยู่เลยเนี่ย โอ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไป หลอนกันเป็น แถบแถบ อะไรวะเนี่ย โอ้โหเนี่ยมันโอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้อะไรซ่อมก่อนแล้วกัน วิ่งกันวุ่นแล้วเนี่ย เพิ่งได้เครื่องเดียวเอง เฮ้ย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  อย่าเพิ่งมาสปาร์คแถวนี้ <laughs> เฮ้ยหลอนดีแท้ฆาตกรนี่เอาน้องกรโดนตีเหรอ
ครับ
วิ่งเลยครับวิ่ง
ฆาตกรไล่กรนานแล้วครับ
เอาจริงดิ
จริงครับ
เฮ้ยลากเอาเฮ้ย
ล้มแล้วครับ ฆาตฆาตกรไปกระทืบเครื่องเมื่อกี้ครับ
เออโอเคพ่อซ่อมเครื่องนี้ต่อ เฮ้ยเฮ้ยเขาอุ้มกรไปนู่นว่ะ กรใช่ไหมที่โดนอุ้ม
ก่อนครับ แขวนแล้วครับ
โอเคโอเค พ่อไปช่วย โอ้โห เฝ้าป่ะ คือคือคือยากมากอะ
เฝ้าครับเฝ้า
เฝ้าเลยใช่ไหมเนี่ยพ่อเห็นอยู่ เหมือนกับเขาเห็นพ่อเปล่าวะไม่เห็นเขาไม่เห็นพ่อ เขาไม่เห็น เขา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 เห็นว่า งามไส้แล้ว วิ่งเลยครับก่อน อย่ากรีดวิ่งเลยอย่ากรีดโอ้โหแหลก วิ่งเลียบกำแพงนะ
ครับ
เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป มันจะกรี๊ดอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้มันโผล่หน้าโผล่หลังทำเสียขวัญมากเลยอ่ะ นี่ไง ฮือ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 มันหัวล้อใหญ่แล้ว โอ้โหเอาเข้าไป โผล่ดักหน้าดักหลัง เออ จะกรี๊ดไปถึงไหน เร็วเร็วสปีด เป็นนักวิ่งโอ้โหมันโผล่ดักหน้าอื้อหือภาพหลอนภาพหลอน เจอแล้วจุดกระโดด กระโดดชุบ กระโดดชุบเป็นนักกีฬาเก่าวิ่งกระโดดข้ามรั้ว เอาเข้าไป ดูร่างมันดิปรากฏทั่วเลยเนี่ย อันไหนจริงอันไหนเท็จไม่รู้แล้วเนี่ย โดนอุ้มแล้วที่แน่ๆตะขออยู่ตรงนี้แล้ว น้องกรย่องมาใกล้ๆพ่อเลย เอา โอเค มันไปแล้วมันไปแล้วไปไกลไปไกล อ๋อน้องกรอยู่ตรงนู้นใช่ไหมพ่อเห็นแล้วเดินเป๋ๆอยู่เอ้ยมีเพื่อนมาช่วยแล้วน้องกรหลบไปไกลๆก่อนมีเพื่อนมาช่วยพ่อแล้ว
ครับ
เหลือสามเครื่องเหรอ นี่ไงเครื่องอยู่ตรงนี้ โอ้โหนี่ไงร่างมันปรากฏอยู่เนี่ยวับแวบวับแวบอยู่เนี่ย นายรักษาเลย
ล้มแล้วครับ
เอาก่อนล้มเหรอ เอากรีดเข้าไป หน่วยร่างมันจะโผล่วับแวบวับแวบหลอกหลอนเราอยู่เนี่ยโอเคเพื่อนเยี่ยม ซ่อมเครื่องนี้ก่อน น้องกรถูกแขวนรอบที่เท่าไหร่
สองครับ
อุ้ยซ่อมเร็วมาก
แขวนแล้วครับ
ซ่อมเร็วมากติดจรวดเลยเนี่ย โอ้ยมันกรีด อะไรวะเนี่ยเสียสมาธิมาก มาแล้ว คือมันเสียสมาธิอะ ทำให้ทำได้โอ้โห คือถ้าหนีพ้นรอบนี้จะซ่อมให้ดีเลย เฮ้ยก่อนหนีได้เหรอ
เพื่อนมาช่วยครับ
โหวิ่งกรี๊ดแบบ ประมาณว่าหลอนมากอ่ะ อีกสองเครื่องแท้ๆอยู่ไหนนะ น้องกรหาหาที่ซ่อนก่อนนะ พยายามไปอยู่แถวๆใกล้โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย พอวิ่งมาเจอร่างของมันแล้วมันจะกรี๊ดไง อยู่ตรงนี้เครื่องหนึ่งแฮะ อ๋อเครื่องจะซ่อมเร็วขึ้นโอเค แต่ว่าถ้าพลาดมันก็เริ่มใหม่เลย
ล้มแล้วครับ
ไอ้ยาเสียสมาธิ ต้องมานับหนึ่งใหม่ โอ้ยตายตาย มาแล้วไปแล้ว
อุ้มก่อนครับ
คือมัน
ตายแล้วครับก่อน
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร น้องกรถูกแขวนตรงโน้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอตั้งหลักแป๊บหนึ่ง คือมันมัน <laughs> คือมันโอ้ยโผล่นี่อีกแล้วคือมันจะกรี๊ดไปมันมีร่างหลอนอยู่ทั่วเลยนะ เออมันทำให้เราแบบ เสียสมาธิมากๆในการซ่อมอ่ะ ทั้งๆที่มันสามารถซ่อมได้เร็วนะ เอานี่ไงร่างโผล่มาอีกแล้ว
มีเพื่อนกำลังซ่อมอยู่ครับ
ซ่อมอยู่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพ่อหาอีกเครื่องหนึ่งให้ได้ เออน่าอย่ากรี๊ดนักหนากรี๊ดอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยนี่ไงเจอแล้วเครื่อง โอ้ย นี่ไงเพื่อนนั่งซ่อมอยู่เนี่ย ช่วยกันมา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
อีกหนึ่งเครื่องครับ
อีกหนึ่งเครื่องใช่ใช่ใช่คือฆาตกรมาแล้วไง เฮ้ย ตามตะลุงนี้อยู่หรือเปล่าวะ
ตามตันลุงครับ
เอาแล้วไงเราดันมาวิ่งสวนกับตะลุงนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นฆาตกรเดินไปนู่นตัวจริงเดินไปนู่น โอ้ยไปกรี๊ดให้เขาได้ยิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามตะลุงอยู่ด้านนู้นเราไปด้านนี้แล้วงั้น มีมีใครนั่งซ่อมอยู่ไหม นี่ไงเครื่องนี้ไง ซ่อมไม่เสร็จเหรอเมื่อกี้
มีคนกำลังซ่อมอยู่ครับ
งั้นพ่อซ่อมเครื่องนี้เอาเฮ้ยได้นายนายดันจุกมาด้านนี้ คนนี้เขาพยายามจะซ่อมเครื่องนี้ให้ได้อะ ช่วยกันมา โอเคพ่อตั้งใจกดหน่อย โอเค ต้องได้ โอเค โอ้ยนายนาย ไม่เป็นไร เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะเข้าภาวะปกติแล้วนะ นายนายใจเย็นๆดิ นายใจเย็นๆนาย
ฆาตกรไล่เพื่อนอยู่ครับ
โอเคอย่างนี้มีโอกาสเสร็จน้องกรเช็คนะครับว่าไล่คนนู้นอยู่จริงไหม
ไล่ตะลุงครับ
โอเคตาลุงล้มแล้ว ตาลุงล้มใช่ไหม
ครับ
นี่ไง
ฆาตกรอุ้มแล้วครับ
ไอ้ยาเพื่อนคนนี้เขาหมดเขาเสียสมาธิอยู่ อย่าระเบิดอีกทีนะอย่าอย่าอย่าขอร้อง ขอร้องขอร้อง ขอร้อง เยี่ยม นายทำได้ดี ไปเราวิ่งไปด้วยกันประตูนู้น ตึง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  สองคน
อีก อีกประตูหนึ่งมีคนแขวนอยู่ครับ
อ๋อเอ๊ะนี่เรากำลังไปประตูตรงตำแหน่งที่เขาแขวนอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
นู่นไงแขวนอยู่ไกลๆแสดงว่าประตูนี้ไม่ใช่คนละฝั่งกัน โอเคนี่คือเฮ้ย อย่ามาโผล่ดักอย่างนี้ดิ
ฆาตกรเฝ้าตะลุงอยู่ครับ
เฝ้าตาลุงใช่ไหมถ้างั้นเรามีสิทธิ์รอด
ครับ
เร็ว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 เข้าเฝ้าตาลุงอยู่นะ
เฝ้าอยู่ครับ
เฝ้าอยู่นะโอ้ยตาลุงจะตายแล้วว่ะ โอเคใกล้เปิดแล้วสามสองหนึ่ง เยี่ยม เปิดแล้วเอาแล้วไปไหนกันหมดอ่ะ
อีกคนนึงไปช่วยครับ
ช่วยทันเหรอ เฮ้ยมีร่างโผล่ตกใจ <laughs> ขอไปก่อน โอ้ย ใจหายใจคว่ำฆาตกรคนนี้มันหลอนสุดๆไปเลยอะ โอ้โหเป็นไงบ้างครับกรน้องฆาตกรคนนี้โหดไหม
โหดครับ
โอ้น่ากลัวมากเลยพ่อว่านะสนุกไหมครับน้องกร
สนุกครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับ Dead by Daylight เวอร์ชันพ่อลูกเล่นเกมนะครับหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราพ่อลูกด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ